เราบ้านมีเราบ้านมี
อะไรนะ
ไปยังวะ หน้าชุดเต็มอ่ะ
กูไม่กี่ควาย
โอ้ย ขอสมควรแล้ววะอุ้ยแค่ลง ขวาขวา
โอ้โห
โอ้ลงโคตรเยอะ
ไป
เอาพุ่มแม่ง
กูเข้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เข้าพุ่มด้วย
เฮ้ยกูคุมบ้านกูคุมบ้านฮัลโหลกูคุมบ้านฮัลโหล
เฮ้ยพี่แค่ลงไอ้ไม่ลงเนี่ย
คุมบ้านอะไรกูบอกให้เข้าพุ่มมา
แค่ลงพี่
มานี่กูใส่กู
มึงเล่นในบ้านตายนะกูบอกไว้ก่อน
ทำไฮไลท์มาไอสัตว์ไฮไลท์กูมา
ไอ้สัตว์ใส่ยาไม่พอ
มีอันเดียวอ่ะ
ปืนไม่มีไอ้เหี้ยเอ้ยไฮไลท์กูไม่เกิด
อันหนึ่งพี่
ใส่
ยังไง
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
สกาห้องเหลืองบ้าน สกาห้องเหลืองนะ
เฮ้ย
โอ้ยชิบหายแค่ในลงอย่างนั้นอะ
ใส่ในยาปั๊มให้พี่เลยได้ไหม
นี่ ที่จะปั๊มได้ ปั๊มไม่ได้
สารระวังโดนกระเป๋าเราไม่ต้องแล้ว เอ้าไม่ตายเอ้าทำ
ได้เอ้า
ตายพ่อมึงไอ้สาวอีกูไอ้เหี้ย
ตู้ในบ้านตู้
เฮ้ยมึงเลขที่อะไรมึงเลขที่อะไร
เร็ว13 18 18 18
รับตีรับ
ไม่ช้าจังเลยโอ้โห เกิดไปเยอะนะจ๊ะ โอ้โห
ตายหนึ่งเว้ย
บนบ้านมีบนบ้านมีพี่บนบ้านบนข้างบนหลังคามี
บนหลังคาพี่ แม่งโคตรเยอะพี่
โอ้แล้วไม่มีคนอื่นยิงกับมันเลยอ่ะ
โอ้กูตายเหี้ยกูมัวจะเปลี่ยนแม็กไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ไม้ตู้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
โอ้โห ตรงนี้ดีก็มา
ตายตาย
ดิดเลยเก็บไอ้ไม้ดิดเชื่อกู
โอ้ยแล้วไม่มีใครมายิงกับมันเลย เฮ้ยเอ้ากูรอดเฉยเอ้า
เอาไอ้เข้าบ้านเข้าบ้าน
เอ้า
มันโดดตามหลังมันโดดตามหลัง
มันเยอะแม่งเยอะจังวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปืนในปืนยิงเอง
นี่ไงเจอแล้ว
ไปรั้ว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 
เอาพี่
แล้วน่ะ
ตาย
ตายพี่
รั้วรั้ว
ตายตาย
โอ้ย
สาวต้องขวา
เฮ้ยรั้วรั้วรั้ว
หลังข้างหน้าข้างหน้าข้างเลยข้างหน้าเลยพี่
สาวระวังขวาขวายิงสาวเอ้ยเราขวาให้คนนึงนี้
โอ้ผมตาย โอ้กูรอตั้งนานไม่ดัน
สาวไม่มีโล่เลยเหรอ
โอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ตายตายจุดเต็มตายหนึ่ง
ต้องเข้าบ้านอะ
เข้าบ้านมาได้แล้วเข้าบ้านมาได้แล้ว
พี่
เฮ้ยเอาหลังก็มาอีกเอาโอ้โหโคตรมึนเลยเฮีย มาไงอ่ะ
เพราะเรามันคนละ
ไอ้เหี้ยวิ่งหมด
มากูเข้าบ้านได้แล้ว
แคนกันอะ
โอ้ตาย
เฮ้ยใครโดดเข้าบ้านมาดิ
ไปไกลๆก็ตี
เข้ามาดิตั้ม ตั้มเร็ว
พี่ได้วิ่งหมด
อะไรเขาได้พี่ข้างนอกมันคนละแคนกัน
พี่ตู้เก็บดิ
ตั้มเก็บยาดิ
กระเป๋าเดินด้านบนนะเก็บดิ
เฮ้ยตั้มพี่ว่าเองเก็บดิดีกว่า ตั้มเก็บโล่ให้พี่หน่อยดิ
กระเป๋าด้านบนนะเก็บดิ
ตั้มหน้าบ้านเข้าแล้วเต็มเลย
เออดู
ตายหนึ่ง
ตัว
ตายสอง
สวยสวยหมด
สวย
เฮียได้ไงวะเฮียมันยังไงอ่ะโอ้เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยหมดเลย
ใครอยู่จะเกิดอะเราผมด้วย
เฮีย เอายิงคนเดียวเลยโอ้โหเฮ้ย
พี่ตานะ
เฮ้ยใจเย็นพี่เร็วๆดิ
เอา
ตายสาม
โปรแล้วกูว่าโปรไม่ใช่ละ
เฮ้ยบ้านสามมีเวสว่ะบอกอ่ะ
ฮะ
มันต้องมาดิสโพสไอ้ตู้ไอ้พวกเนี้ยมันเปิดหน้าเมืองไม่เอา
โหแค่เขียวตายหมดเลยตาลแม่งเล่นโคตรมึน
ใช่เหรอ
ตายเหี้ยเขาตายเลย ตายอีก
ไปหลบดิ
ตายตายวะ ตายปะเพื่อนตายไหมครับ
เป็นไง
เออ ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยตาลเอาแยะ ตายหนึ่งนาย
ครับ
ตัวขาเจ็บตาย ไปบัดตัวขาตัวซ้ายเฮ้ย
กูหมดว่ะ
สวยนาย นายจะตายสี่แล้ว
มันตายมันตาย
เหลือข้างหน้าสองตัว ตายสี่แล้วน้อง ตามพี่หมด นายพี่ดอกปืนไปแล้วนะ ฝากเก็บด้วย
อะไรไม่มีเป๋า
ตายหมด หมดดง หมดดงครับหมดดง เราทำที่อะไรอ่ะ
มันไล่พี่โต้มาอีกแล้ว
ตู้ดูมันครั้งหน่อยดิ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูตัวนึง
หาหนึ่งตู้
หน้ากู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ตรงแทงอะ
โอ้ตายแน่ มุด ตายแล้ว คืออะไรเนี่ย มือใครโผล่มาวะขอตบหน้าทีได้ปะ
<laughs> มือใครโผล่มาวะ พูดได้ไงวะมือใครโผล่มาวะ ไอ้นี่ ไม่เห็นใจเพื่อนนี่หว่า
ไปเร็ว อีกตัวเช็คก่อน
เฮ้ยในบ้านมีในบ้านมีในบ้านมี
ลงสกาแม่งไง
เฮ้ยเหี้ยใครเขายิงอะไรวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตู้มึงไม่ตีก่อนตู้
หนึ่ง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 
เฮ้ยเหี้ย
ตัวซ้ายเฮ้ยตัวซ้ายมีตัวนึงอย่าพึ่ง
ตาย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 
ตัว ขาตายหมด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 
ตายหมดไอ้เหี้ยมาดิควายเจอกูปาด
รถมาแล้ว
ไม่ตาย ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตู้ ตายสองตายสามตายตายสามตายสี่สัตว์มาดิเหี้ย
ตาย เลยตัวเดียวเลยตัวเดียว เลยตัวเดียวหน้ากูไม่มีโลก เฮ้ยเราสองตัวมาแล้ว
สปริงเข้าสองตัวนะ
ล็อกให้กูล็อกให้ล็อกให้กูบ้างดิล็อกให้กูบ้างดิถอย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 
เฮ้ยกูตายกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วโอ้ยกูตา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 ย
ถอย ถอยกูเป้าลูกกระสุนให้กู
แม็กอ้วนแม็กอ้วนแม็กโอ้โหตู้ไม่เอาวะ
เอา
สี่ตัวนะสี่ตัว
หัวทุกเม็ดเมื่อกี้นี่ ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
เฮ้ยมาโดนยิงมาโดนยิงพี่มาโดนยิงมาโดนไอตัว
เฮ้ยหลังเข้า
ตู้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยหลังนี่เหรอ
สปริงยิง
เฮ้ยถอยกูดิทำอะไรของมึงอ่ะ
ตู้ไอ้เหี้ยกูงงกับมึงว่ะไอ้เหี้ย
ตายตายตายตัวล็อกข้างนอกตาย
เฮ้ยสัตว์ได้ชุดเต็มคืน
ตายแล้วสวยกูได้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 สกัดได้กูได้สกัดได้
ตายไอ้เหี้ยตายตายกูยิงได้ กูยิงได้เฮ้ยกูจะเล่นกูจะเล่นกูจะเล่นลงไปลงไปลงไป
กูได้สกัดได้เฮ้ย
กูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้กูจะเล่นกูจะเล่นกูจะเล่น
เก็บไปอ่ะ
กูเล่นกูเล่นกูจับเองกูจับเอง
โอ้เอาแม็กมาให้กูหน่อยดิ
อยู่ไหนวะ
กู drop ให้แล้วไงกู
ปืนหายตู้
drop ให้แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
นี่ไงไอ้โอ้โหไอ้ตาล
ไอ้เหี้ยดิ
อะไรของมันวะ
กูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
อ่ะฟามาเก็บแม็กไปเพื่อน
หลบหลบหลบ เดี๋ยวกูเอาก๊อตเอาก๊อตไอ้เหี้ย
ออฟกอดออฟเลยเยีย
ตายเหี้ย
เฮ้ยกูขาด
หลบเขาดิตู้ตู้มึงฟังกูดิตู้
เออเหี้ยโดนไม้ด่าแล้วสมหน้าเหี้ยเบาๆไม่เป็นหรอมึงอะ
บริการไหนโคตรโคตรโคตรก๊อตโคตรก๊อตเฮ้ยเอาแม็กมาทำไมตู้เอาแม็กมาดิอ่ะ เอ้า ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยนี่ ทิ้งแม็กทำเหี้ยอะไรโอ้โหดูกูยิงไปตั้งกี่นัดไอ้เหี้ยโวย
เฮ้ยมันจะผี
ใจเหี้ย
กูบอกแล้ว
ให้กูล็อกด้วยได้ปะให้กูล็อกได้ปะ
กูบอกแล้วตัวเมียตีปีก ตัวผู้ขาดรับทุกคู่ทุกคู่
เอา ให้กูล็อกด้วยได้ปะล่ะ
หน้าเมืองมาแล้ว
อะไรแม็กกูไม่มีมันเหลือกูอยู่7 นัดไอ้เหี้ย
โอ้โห เจ้าตู้มันจะยิงเล่นทำ
เออไอ้เหี้ยนี่แม่ง
อะไรอ่ะไอ้ควาย
เรียกไปไอ้ เหี้ย
ไอ้ลงมาแล้วแคนที่อะไรอ่ะ
กูเป็นหัวแคนนะเฮ้ย
ดิทำไมอ่ะไม่เล่นอ่ะ
ดิสไม่เล่นแท็กเล่นไม่ได้
ทำไมวะ
50ตัวเลย
ไม่เราแคมป์โพสนะ
ไปยังไงก็ไม่ไหวพี่50ตัว
ในเซิร์ฟมี80คนมึงคิดสภาพเอา
ป่วย
ไอ้ตาลมึงน่าไปต่อยมวยว่ะให้ใจมึงสู้ดีว่ะ ไอ้ควายมึงเข้าใจไหม 5คนกับ50อ่ะมันต่างกันแค่ไหนวะไอ้เหี้ย
ป่วยเหี้ยกว่าเราจะได้ เหี้ย ไม่เรารับทางเดียวนะเว้ย
กูถาม
พี่มันวิ่งเข้าพร้อมกันยังไงก็ไม่ไหว
เคยรับแล้วไหม
มึงเอาไปต่อยมวยมากเลยว่ะให้น่ะ
โอ้ยแล้วกว่าจะได้แคมป์เหี้ยทีนี้แคมป์ไหนล่ะทีเนี้ย
อ้าว
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายปล่อยมันตายไม่ต้องสนใจ
เฮ้ยมันจะรูดกูเฮ้ยมึงไปรูดชุดเต็มเลยน้อง
จับคนช้าหนึ่งนาย
ถ้าพูดทำเหี้ยอะไรแล้วในเมืองมันดักอ่ะ
รูดผีแม่มึงไง
โอ้ยเหี้ยนี่แรงโคตร
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โห
เหี้ยอยู่ๆแม่งมาด่าเพื่อนกูเฉยเลย
โอ้ย
เออเหี้ยเจ็บเกิน
เหี้ย
มีแต่ล็อกอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีรถมีแคนลงด้วย
ตู้แต่ตู้พี่อยู่กับพี่ตู้ผมอยู่กับพี่นะ
เอาหลุด
ตายไม่ตาย เฮ้ย
เอาโล่ดิ
ตายสองโอ้โห
เซิร์ฟไร
สวยสวย
ได้จากการได้เล่น
เฮ้ยกูไม่มีโล่นะลงมาแล้วโล่กูหมด
ตู้หลังพี่ตู้หลัง
เกมยิงมาดิน่ะ
เสียไหมป่ะ
เหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ย
เอา
ตายเลย
สวยสวยสวย สะโดดคันโล่ดิ คันโล่คันโล่อ่ะพี่ มาล็อกนะจะปาดนะสาคันโล่อีก
เฮ้ยเชี่ยตาย
ตู้อย่าตายนะ
กูมืดสาว
เอาอยู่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 
เฮ้ยมันเก็บยาให้กูหน่อยดิ
นี่พี่ขอแม็กก่อน
ไอ้เหี้ยมันถอยตั้งหลังดีเหี้ยมีไก่ตัวนึงไอ้เหี้ยแม่ง ตู้อย่าตายนะ
ตาย
จะตาย
มันดิสเว้ย
มันดิทันพี่เนี่ย
เดี๋ยวของเลยพี่ของเลยพี่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเลย
ของที่ไหนวะเนี่ยพี่ตา
ไม่ไอตัวเมื่อกี้มันดิสเหรอหมดแล้ว
มาจะทัน
โอ้โหไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ออกสายมา ทำไปที่กลางโลก
เออ
โหเฮีย ผมเนี่ยลาโลกคนเดียวเนี่ย
ไปเข้ามาเก็ตเลย
เฮ้ย
ตีกัน
วิ่งหมด
เว้ย5 บาทไม่ได้ยิง เว้ย ได้เลนห่อนึงไม่ได้
เหี้ยอะไรอ่ะ
มันมาเก็ตให้หมดเลยเร็ว
จะตายจะตาย
ไม่ทันแล้วแจกชีวิตหนึ่งแล้วแจกชีวิตหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
ไอ้อะปั๊มไม่เน็ตให้หน่อยปั๊มไม่เน็ตให้หน่อยปั๊มไม่เน็ตให้หน่อย ปั๊มไม่เน็ตให้หน่อยวาย
มาแล้วนะ
พี่ตาลทิ้งไปเน็ตให้หน่อยอันนึง
คิวตาป่ะน่ะ
ตายดิ
เฮ้ยกูนอนนี่ได้ปะวะ
ไม่ทัน
นอนไม่ได้
นอนพี่ก็โดนมุม
มาแล้ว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 
พี่ต้องนอนฝั่งซ้ายพี่ตาล ต้องนอนฝั่งซ้าย
เมื่อกี้นอนได้นะตอนนี้ไม่ได้แล้วมันเห็นแล้วมันเห็นนายแล้ว
เออสิ่งล่างกันดิมันจะได้ง่าย
เฮ้ยเอ้า
แต่มันก็ไกลนะพี่มันจะระเบิดอะ
พี่ไปนอนไหน
ไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ขวานี่
ซ้ายพี่อยู่ซ้าย
ไม่เห็นแล้วไม่เห็น
เฮ้ยวิ่งมารับกูเลย
โอ้โหระเบิดอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยระเบิดมาเข้าอ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้แล้วกูไม่เอาปืนลง
เอาโลกออกได้วะ
อ้าวสวยได้ปืน
ระเบิดดิพี่ ผมกลัวระเบิดอ่ะพี่อยู่ในระเบิดนะครับ
ไปมันไม่ต้องไปตัดลำเข้ามา
ตายหนึ่งไปดิ
อินฟินก็เริ่มหมดแล้วนี่
มันก็ดันมาไอ้สัตว์
ก็แต่ในเซิร์ฟไม่เริ่มไม่ถึง
ไปเข้าแล้วเข้าแล้ว
เลยตัดซ้ายคนนึงนี่เล่นซ้ายด้วยเล่นขวาด้วย
ตายตายพี่
ตายสอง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 ตายตาย
เอาดิ ตายสาม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอาขวาเอาขวาขวาดิเอาขวาดิ
บอยเหรอไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งกันเนาะ กดโล่กดโล่โล่มันตาย
ตายหนึ่ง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 
ใครเกิดใครเกิดใครเกิด
ตายสองตู้ตายสองตายสองตายสอง
ยิงตัวนั้นได้พี่มันเดี๋ยวผมเคาะให้
ตรงไหนหลังบ้านเหรอ
เอ้ยตัวนี้หลังรถหลังรถหลังรถ
หลังเข้า
เอามันปีหลังคา รถเอ้ยนั่นเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเอากูตาม
หน้าแตกนะพี่ในบ้าน
ตายตายตายตัวนึงในบ้านตัวนึงห้องไหนไรเหี้ยห้องไหนห้องไหนตายตายเจ็บนะสวยตัวนึง
หมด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 
แปดทายเยอะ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 
ของยิกไอ้เหี้ย
เก็บของรับ
เก็บของไปเลยพี่ผมโดนด่า
คนนี้ไม่ได้เหรอ
ตัวนี้มันเกิดได้
รอน้องมาเฮ้ยหน้ามา
เอ้า
ตาย
เหี้ยมาไงอ่ะ
อะไรอ่ะตามตายเหรอ
ตายไม่ตาย
ตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ยเหี้ยแข็งแข็งนะเว้ย
อันนึงกำลังลงพี่ลงพี่มันลงเติมได้
มาลงมา
เฮ้ยกูขอโล่หน่อยขอโล่หน่อยมีโล่มีโล่นะ
ไอ้หลังรถบ้านตายยัง
มันตายแล้วมันทำมันนี่ได้ไงตัวนั้นน่ะ
สันขวานนั่งตี
หน้ากูตาน
แม่งเอ้ย
ไม่ได้กูรัดจุดเกิดดูดิ
ไอ้รถตรงรถ
อุ้ยเหี้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยบ้านดำฝั่งนี้ออกมาได้แล้วนะไอ้เหี้ยมันล็อกอ่ะ
หลังบ้านมีสองตัวรถตู้มีรถตู้มีนะ ฮัลโหลลานจอดมารับลานจอดตรงนั้นดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสอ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 ง
เฮ้ยโหลมันเข้าแล้ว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 
ตาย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 
เข้าสองตัวเข้าสองตัวลานจอดลานจอดสามตัวสามตัวลานจอดพี่
โดนดักอีกแล้วของฉัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายมันจะตาย
ได้แล้วได้แล้ว
ระวังนั้นอ่ะ
ชิแล้ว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 
นายนายถอยนายนายรอ
สองตัวนะสองตัวนะชิดบ้าน
ตายตายหนึ่ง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 
ตาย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 ลงมาตาย
นายนายนายข้างในเลยนาย
เฮ้ยตอนนี้มันทางไปพี่ตู้
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้ามาไหน
ยัง
เฮ้ยดูให้หน่อยดูให้หน่อยดิจะตาย
ล้น
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อาจจะมีไปเกิดแป๊ะ
มาดิสัตว์
ตรงชั้นขาว
ตัวนึงตัวอีกตัวนึง
ตู้ลงพี่ก็10ลูก
มันมีเกิดไปตัวนึงอ่ะสองตัวแล้ว
นอกบ้าน
หายไปมาดิที่อ่ะ
เหลือไม่เยอะแล้ว
ไอ้อยู่บนบ้านมันชักกัน
ข้าบ้านมีข้าบ้านมีข้าบ้านมีตัวนึงเพื่อนเอาเพื่อนเหรอ
เหลือไม่เยอะแล้วบ้านอ่ะ
กูปิ้ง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 
ตายแล้วตายแล้ว
โหอีกตัวนึงไอ้เหี้ยอีกตัวนึง ตัวเดียว
ตายตาย
หลังบ้านหลังบ้านตัวนึง บ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
ผมแล้วตู้
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหเยอะจังวะไอ้เหี้ยถอยก่อน
ตู้เอาให้กูดิ
กูเก็บของอยู่
โอ้โห นี่ตรงมุมเลยมุมนี้เลย เจอ
อ๋อ
โอ้โห กูตายจริง
อุ้ย
ไป
มันจะไปบ้านเล็กโอ้โหโปรเทคใหม่แล้ว
เฮ้ยแคนเรามาช่วยกันเก็บของหน่อยดิกูแป้ว่ะ
ไปไม่ได้หรอพี่ผมโดนดักอ่ะ
เฮ้ยมึงยังไม่ได้ก็มาเคลียร์ตัวข้างล่างหน่อยได้ไหมอ่ะ
หน้าบ้านตัวหนึ่งนะ
ตัวเดียวเองตู้ตัวเปล่า
อยากวิ่งว่ะ
เฮ้ยมันจะปีนหลังคามันจะปีนหลังคา
ระวังระวังพี่ ตานี่พี่ ระดับชุดเต็มว่ะ
เข้าบ้านผม
ไปเข้าสองชั้นได้พี่มันไปเอาบ้านดำอย่างเดียวแล้ว
ยาปะวะ
บ้านดำประมาณ 4-5 ตัวพี่
ไอ้มัน
ดูเรื่องเลย
เฮ้ยกระตุกที่อะไรอ่ะรถมาเหรอ เฮ้ยชุดเต็มบ้านดำชุดเต็มบ้านดำ
เฮ้ยกูดีแล้ว
โอเค
มึงดิดเหรอ
ใครมีแบนเดดไหมอ่ะ
มีน้องมีเยอะเลยน้อง
ขอหน่อยครับ
ตู้ดิดเหรอไปด้วย
แต่รั้วไอ้นี่มันมี
เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ย
รถตู้มีรถตู้มี
ดันมา
วิ่งอะไรจ๊ะของฉันมีใครอยู่ไหม
มีจ้าไม่มี
ทำไมวะอยู่คนเดียว
ได้รู้ไอ้สัตว์
วิ่งแล้ว
คิดหนีอย่ายัดตู้ไอ้สัตว์
ยัดตู้ไปเนี่ย
มึงฆ่าเพื่อนมัน ฆ่าเพื่อนมันก่อน
ยังอยู่ยังอยู่
เอาตัวนั้น
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว
ตายเหี้ย
อยากมันก็ดันมา
ตาย
อยากมันก็ดันมา
ไงได้สัตว์อยากไม่ดันมา
อยากมันก็ดันมา